อนุสรณ์สถานสันติภาพหรือโดมปรมาณู ตั้งตระหง่านริมแม่น้ำโมโตยาสุ จุดที่อยู่ใต้ศูนย์กลางการระเบิดของระเบิดปรมาณูที่กองทัพสหรัฐทิ้งลงมาเมื่อเวลา 8:15 น.ของวันที่ 6 สิงหาคม ปี 1945 อาคารสไตล์ยุโรปแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของหอส่งเสริมอุตสาหกรรมจังหวัดฮิโรชิมะ โครงสร้างที่หลงเหลืออยู่จากแรงระเบิดทำหน้าที่เสมือนเครื่องเตือนใจถึงราคาของสงครามและความสำคัญของสันติภาพ แม้ว่าการสนับสนุนจากสาธารณชนต่อการครอบครองนิวเคลียร์ยังถูกจำกัดด้วยบาดแผลทางประวัติศาสตร์ แต่ผลสำรวจชี้ว่า ญี่ปุ่นมีความพร้อมมากขึ้นในการทบทวนหลักการไม่ใช้นิวเคลียร์ของญี่ปุ่น ทั้งการไม่ผลิต การไม่ครอบครอง และการไม่ยอมให้มีอาวุธนิวเคลียร์อีกครั้ง เมื่อความทรงจำเลือนราง คนรุ่นใหม่เริ่มตั้งคำถามถึงความจำเป็นของการป้องปรามด้วยอาวุธนิวเคลียร์
やっぱり撤退ってなると、やっぱり日本はまあ自衛隊はあるんですけど、軍ではないので、ちょっと自分からまあ攻め込むとかでは無理な状況ではあるので、やっぱり守るものがない、 <laughs> 守れなくなるっていうのがあるので。
หลังจากฮิโรชิมะและนางาซากิถูกถล่มด้วยระเบิดปรมาณู ญี่ปุ่นให้คำมั่นว่าจะไม่มีกองทัพเชิงรุกและเป็นกระบอกเสียงเพื่อการปลดอาวุธนิวเคลียร์ทั่วโลก เมื่อปีที่แล้ว นิฮอนฮิดังเคียว องค์กรที่ก่อตั้งโดยผู้รอดชีวิตจากระเบิดปรมาณูได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพ แต่การก้าวขึ้นสู่อำนาจของโดนัลด์ทรัมป์บนแนวทางอเมริกาต้องมาก่อนควบคู่กับการวิพากษ์วิจารณ์พันธมิตรดั้งเดิมให้พึ่งพาตัวเองมากขึ้น ทำให้การพึ่งพาร่มนิวเคลียร์ของสหรัฐตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาเริ่มสั่นคลอน ขณะที่จีนและเกาหลีเหนือเร่งเสริมเขี้ยวเล็บทางการทหารมากขึ้น ความเคลื่อนไหวดังกล่าวกำลังสร้างความกังวลให้กับนักเคลื่อนไหวต่อต้านนิวเคลียร์
今はすごく言っても少数派の意見ですけれども、それがどんなきっかけでその意見がぶわっと吹き出すかわからないなっていうふうには思っていて、それはやっぱり私たちのその核廃絶を支持する声っていうの、その私たちの声がまだ響ききってないっていうところにすごくもどかしさというか、まだまだ足りないなっていうことを感じます。
คุนิฮิโกะ ซากุมะ เป็นผู้รอดชีวิตจากระเบิดปรมาณูวัย 80 ปี เมื่อ 80 ปีที่แล้ว เขาเป็นทารกแบเบาะนอนอยู่บนฟูก เมื่อเกิดแสงวาบและความมืดครอบงำ แม่รีบอุ้มเขาหนีฝนเขม่ากัมมันตรังสี ซากุมะมองว่าการมีนิวเคลียร์ไม่ได้ทำให้ญี่ปุ่นมั่นคงขึ้น ความมั่นคงที่แท้จริงจะเกิดจากการสร้างความไว้วางใจระหว่างประเทศเท่านั้น